สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปมอบแก่กำลังพลจำนวน 3 นาย ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดที่จังหวัดนราธิวาส เวลา 11:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่กำลังพลจำนวน 3 นาย ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนศรีสาคร ระหว่างเดินทางเข้าตรวจสอบเสาสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ในพื้นที่หมู่ที่ 6 บ้านไอกาแซ ตำบลศรีสาคร อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2564 ได้แก่ 10 ตำรวจเอกธีรศักดิ์พรภักดี 10 ตำรวจเอกนเรศ สันกูล 10 ตำรวจโทปิยพงษ์เพชรจำรัด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์ อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา และที่จังหวัดนราธิวาสเวลา 15 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ดาบตำรวจยุทธกร เรืองเพ็ง กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกัน และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ และทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววัน พร้อมทั้งได้นำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ด้วยความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อาทิ คณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 2550 สมาคมประกันวินาศภัยไทย โรงเรียนสายปัญญารังสิต กองทุนฟากฟ้าสุราลัย นายกสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยปักกิ่งในประเทศไทยและคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานโภชนาการสวนจิตรลดา ห้องเครื่องท่านผู้หญิงประภัยศิวะโกเศศ สมาคมนักโรคพืชแห่งประเทศไทย สมาชิกราชสกุลพึ่งบุญ บริษัท TCC Asset ประเทศไทยจำกัด บริษัท Frozers Property ประเทศไทยจำกัดมหาชน โรงเรียนวัดทรงธรรม บริษัทโตชิบ้าไทยแลนด์จำกัด ผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย สมาคมการค้าส่งเสริมธุรกิจภาคกลาง คณะตำรวจศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจ สมาคมอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทย สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ศาลาสหทัยสมาคม ในพระบรมมหาราชวังทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพ และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณพรวดีและคุณวราวิทย์นะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรนิตเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ